สวัสดีครับทุกคน ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาสร้างรถไฟกันนะฮะ <coughs> รถไฟที่เจ๋งที่สุดในโลก ไม่งะ โอเค
โดดยากนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยกระโดดได้ปะ ที่เดิมอีกแล้วเหรอเจ้าหมี
โอ้ย เนี่ยครับทุกคนดู รถไฟที่ แปลกๆที่สุดในโลก
โอเค อุ้ยเจ้าหมีเราเกือบรอดแล้วอ่ะเมื่อกี้ ชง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  แล้ว ขึ้นไปขึ้นไปรอดนะขึ้นไป เฮ้ยแต่ฉันว่าต้องพักก่อนอ่ะ ต้องพักก่อนไม่งั้นแบบ 6 วิ 6 วิ 4 3 2 โอ้ยรอด
โอเค นี่คือรถไฟ ไปขับเลย
อันนี้แหละฉันชอบเวลาดี เฮ้ยโอเคเฮ้ยเดี๋ยวติดติดติดลงลงลง เอาไว้โอเค นี่ต้องพักตรงนี้ข้างบนนะครับทุกคน
รถไฟแบบนี้คงไม่ได้หรอก
ข้างล่างโดนเหยียบเลยเจ้าต่อ เออแกเห็นใช่ไหม ใช่โดนระนาวเลย ขึ้นมาข้างบนนี้ล่องหนอยู่เหรอ เฮ้ยมีบันไดอีก10 วิ คุณยาย คุณยายช่วยด้วย เย้ เย้ รอดแล้ว มาแล้วข้างล่างโดนแน่
ต่อกันเลย
เจอที่พักแล้วนี่มันที่พักของคุณครูปะเนี่ย
นี่ก็ต้องมีบันไดเอาไว้ขึ้น แต่ไม่มีประตู
ชัด
หาประตูแป๊บนึงครับทุกคน
ๆเออฝั่งนี้ขึ้นบันไดเร็ว
อือฮึ
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
โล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 
มันตื่นเต้นมา แย่รอดแล้ว รอดแล้วรอดแล้ว มาแล้วเจ้าหมี โอ้ยหมีรอด หมีรอด หมีรอด ปกติอยู่ชั้นนั้นเราอยู่ชั้นบนสุด คุณว่าดีลงแล้วแน่เลย ไม่รอเวลาหมด ตกใจหมด
นี่ได้แล้ว
ตกใจคุณครูหมดเลยเนี่ยเห็นว่าเจ้าหมีเนี่ยคุณยาย อันนี้ยังไงอ่ะ ว้ายว้าวลงมาล่างสุดเลยอ่ะโอ้โห เอาพวกแก
อืม
เฮ้ย รอดโอเค ช่วย
เนี่ยแบบเท่ๆเลยอะ เอาประเทศไทยมา ใหญ่
เร็วทัน
เบิ่มเลย
อยู่มาเร็ว
ไป
นี่ไง นี่ไง
มันทุกไปเรื่อยๆไป ทุ่ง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 อเมริกาไปสู่ ไปครับพี่น้อง
เดี๋ยวยากมากเลยตรงเนี้ย นี่ได้แล้วโอเคสลับตรงนี้นี่แหละเจ้าหมีมาตรงนี้นี่ไงรอดแล้ว บ๊ายบายได้ถ้าไม่เข้ามาตายแล้วได้ ไป โอ้ยมาแล้ว ว้าย เจอแล้วทางเฮ้ยข้างบนอีกเหรอ ไม่เจ้าหมี
อืม
เอออยู่ข้างล่างพอดีเลยเจ้าหมีอะไป ตรงนี้โอเค ขึ้นมา
ทุ่ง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 
เฮ้ยยัง
ไปก็ไปซามาได้จมตะตุ้มตุ้มตุ้มตะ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 
เดี๋ยวมันก็ตกเจ้าหมีอะ
โอเคกลับมา ไป let's go
ฉันจะพบแก
มันจะแหลกๆนิดนึงนะครับ ตอนแรกมันจะแหลกแต่ตอนนี้จะไม่แหลก
ต่อเร็ว รออยู่
ด็อกฟู้ด
เฮ้ยนับแล้วนับถอยหลังแล้วเร็ว
มโหฬาร ซุปกระต่าย
ไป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 
น้ำหมักป้าเชง น้ำส้วม กระต่ายย่าง บาริโอ หมา กระต่าย ปล่อยซุปสกิลเนี่ย ไปหมา
คุณยาย เอาหน้ากากบ้านี่ถอดออกไปเถอะ นี่ก็เลิกโทรได้แล้ว
เออ โดนข้างหลัง มานี่สิ ไก่ห้าว บินต่ำๆไว้เนี่ย จะได้ลงพอดีเป๊ะ โอ้ เออ อัญเชิญ
ไปคุณตำรวจจับผมไว้ทำไมเนี่ยผมแค่เล่นเกมนั้นสีดำๆเองอะอะไรด้วยแล้วเขาก็ตบหน้าผมอีกต่างหากเฮ้ยต้องโทรบอกพ่อแล้วว่าผมโดนจับคุณชอบเพลงนี้ไหม
อายะแฮตัวเองทำอะไรวัยรุ่น
เพลงนี้สนุกมากเลย ฉันไม่มีเวลามาฟังเพลงหรอกไว้เจอกันในครั้งต่อไป คุณตำรวจ ไม่
โอ้ยผมอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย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  โอ้เฮ้อ หนีดีกว่า
เดี๋ยวนะ
Yeah oh a one a two a maybe that's just why alright okay man โอ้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 ย ไม่น่าจะซื้อดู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  อะไร เฮ้ย ไม่ไงต่อยต่อย เข้าหลังนะเข้าหลังเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะมาดิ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  มาดิเอาไงอ่ะมาดิยังไงอ่ะต่อยกันไหมอ่ะมาดิตกหลังคาเลยเหรอ ไอ้โรคจิต เองนั่นแหละ เข้าบ้าน ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดู ผมคือโกรน เฮ้ย ไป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  แล้วตัวเองทำอะไรวัยรุ่น อือหือทุบพอดีเป๊ะ เป๊ะ เลย